สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน
สวัสดีครับ ผม ผู้ช่วยเดชาคงกระใสนะครับ เป็นผู้ช่วยในหมู่บ้าน เป็น อาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านนี่ครับของตำบลห้วยไผ่ แล้วก็เป็นหนึ่งใน ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทางด้านอาหารของตำบลห้วยไผ่วันนั้นไปอบรมมาแล้วก็นำมาปรับปรับใช้ นะครับ ในไร่ของผมเพื่อ ยุคในยุคของโควิด นะครับ ก็มาเริ่มแรกผมก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าผมเอาชุดนั้นอะมาแต่งเติม นะครับ เพื่อให้มันสมบูรณ์ขึ้น แรกผมก็จะปลูกอย่างเงี้ยครับ ได้จากเกษตร อำเภอเอามาให้แล้วผมก็แต่เติมแค่ด้านหน้า แล้วก็มาขยับขยับ ก็จะมีปลูกผักที่ว่าใช้ในครัวเรือน โดยมากจะเป็นเน้นค่อนข้างที่จะสมุนไพร อันนี้ผมก็ลงผักชีนะครับ แล้วก็มีด้านหมากพลู มีต้นพลูอยู่ อันนี้ก็ถั่วพูนะครับ ด้านทางนู้นผมก็จะลง เห็ดฟาง เห็ดฟางอันนี้ไม่ได้ทำแบบว่าเป็นเชิงพาณิชย์ เป็นเชิงเก็บไว้กินเอง เหลือก็แบ่งขายเล็กๆน้อยๆราคาต้นทุนให้กับชาวบ้านนะครับ แต่สูตรเนี้ยมันจะทำโดยการปรับสภาพดินเนื่องจากว่าดินตรงเนี้ยมันดินไม่ดี เราใช้ตรงเนี้ยปรับ ปลูกไปปุ๊บสภาพดินจะดีขึ้นประมาณปีสองปีสภาพดินจะดีขึ้น ตรงนี้เป็นดินเหลือง ตรงนี้มันจะมีกากไม้ มูลสัตว์ นะครับ แล้วก็ฟาง มันจะตกตะกอนทำให้สภาพดินดีขึ้น นะครับ แล้วก็จะลง ด้านนู้นนะครับ ก็จะมีกล้วยไว้กินตะไคร้ มะนาวข่า เน้นผักในในครัวเรือนนะครับ ในสวนครัวนะครับ ก็อันนี้ก็จะลงแปลงใหม่ ซึ่งชาวบ้านบอกว่ารสชาติของเห็ดฟางเนี่ยดี ก็เลย ขอให้ทำเพิ่มมากขึ้น <laughs> จะจะเอาไปใช้ เพราะในไร่นี้ไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงเลย จะใช้ หญ้าเนี่ยผมก็จะค่อนข้างรกก็คือผมจะถอนถอนอย่างเดียว ตัดแล้วก็ถอน ไม่มีการฉีดยานะครับ อ่ะครับเนี่ยแล้วเราก็จะมีข่า ข่าเนี้ยก็จะมาปลูกบางคนชาวบ้านก็จะมาขอ เอาเขาซื้อบ้างแล้วก็แบ่งปัน อ่าขายในราคาแบ่งปัน นะครับทางนู้นก็จะมีเห็ด ครีมไว้กิน
ค่ะ
นะครับนี่ก็มะนาว พริกเราก็เริ่มกำลังเริ่มจะปลูกกำลังลงแปลงใหม่ นะครับ ทางนู้นเป็นอ่าตะไคร้แล้วก็ มีเห็ดหูหนู และสุดท้ายก็ เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้กินในบ้านนะครับ ไม่เยอะเลี้ยงไม่เยอะเราเลี้ยงเน้นรับประทานบริโภคในบ้านเฉยๆช่วงโควิด เราก็จะ ทำทุกวิธีทางเพื่อให้ประหยัด
ค่ะ
นะครับ อ่ะ อันนี้ก็มีสองรุ่นรุ่นแรกก็ มีอยู่ห้าตัวรุ่นลงรุ่นหลังมาก็สิบตัว นะครับก็จะมีไข่อยู่นู่นเราก็มาเก็บได้ทุกวัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นสวน